สวัสดีครับผมเฮียติ๊กทีเด็ดติดสนาม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามในทุกๆวันนะครับ ทีเด็ดติดสนามของเฮียติ๊กเมื่อคืนก็น่าเสียดายครับเซอร์เบียมาผิดคาดจริงๆครับกดรัสเซียไป 5-0 เลยครับ ผ่านเข้ารอบเบียดตุรกีตกชั้นไปเลยตอนนี้เฮียมีกลุ่ม VIP เป็นกลุ่มนักลงทุนสถิติของตัว VIP เดือนพฤศจิกายน เข้าวิน 15 เสมอ 1 เสีย 2 ใครที่อยากศึกษาแนวทางหรือต้องการคนวิเคราะห์แนะนำต่างๆเกี่ยวกับการลงทุนพาเล่นบอลสดวิเคราะห์ฟุตบอลบอลเต็งบอลสเต็ปหรือรับทีเด็ด VIP ได้ก่อนใคร หากใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับทีเด็ดติดสนาม 3 ตัวคัดเน้นๆวันนี้คู่แรกจูบิแลลีกฮอลแลนด์ เทลสตาร์พบกับดอร์เดตผลงานทั้งสองฝั่งผลงานยังคงป้อแป้ด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ถ้าเทียบกันระหว่างทั้งสองทีมนั้นเป็นทางทีมเยือนที่ดูแย่มากกว่าครับเพราะลงเล่นไป 12 นัดในลีกเก็บชัยมาได้ 1 นัดและแพ้ไปถึง 9 นัดครับ ยังเสียประตูไปแล้วถึง 35 ประตูครับมากที่สุดในลีกด้วยครับยังไงก็ตามเจ้าบ้านทรงบอลดีกว่ามากครับนัดนี้เก็บ 3 แต้มมาได้แน่นอนครับเจ้าบ้านจะเปิดบ้านยิงถล่มด้วยประตูที่ขาดได้ครับ ขอเชียร์เทลสตาร์ครับ สกอร์ที่คาด2-0 หรือ 3-0 ครับ คู่ที่2เดอะกราฟครับพบกับคัมมู ผลงานของทั้งสองฝั่งผลงานทำได้ดีทั้งคู่ครับเจ้าบ้านเดอะสกราฟครับรั้งตำแหน่งจ่าฝูงอยู่ขณะนี้ในขณะที่ทีมเยือนเตะน้อยกว่า 1 นัดอยู่อันดับ 3 คะแนนตามจ่าฝูงอยู่ 3 แต้มครับถ้าหากมองกันในสถิติการพบกันเป็นฝ่ายเจ้าบ้านจะดูเหนือกว่าทีมเยือนมากครับเพราะเดอะกราฟครับชนะคัมมูในเกมเหย้า 4 นัดจาก 5 นัดหลังสุดครับและเรทจะเป็นทางเจ้าบ้านต่อเสียมากกว่าครับแต่ว่านัดนี้สนนราคาที่คัมมูต่อปปมองจากการยิงประตูในฤดูกาลนี้ของทีมเยือนลงเล่นทั้งหมด 11 นัดซัดไปแล้ว 42 ประตูครับฟอร์มถือว่าค่อนข้างมาแรงเลยทีเดียวครับรองจากฝูงอย่างอัลไมเร่ก็โดนเปิดรังทุบไปถึง 7-2 ครับวันนี้คิดว่าทีมเยือนน่าจะมีของดีมาปล่อยโชว์แน่ๆครับถึงได้บุกมาต่อถึงถิ่นจ่าฝูงโดยปกติจะเป็นรองซะมากกว่าครับวันนี้มองว่าคัมมูสู้ขาดใจครับขอเชียร์คัมมูครับกอที่คาดคัมมูชนะ 2-0 ครับคู่สุดท้ายศึกบราซิลซีเรีย วาสโกดากาม่าพบกับฟอร์ตาเลซ่าฟอร์มของทั้งสองทีมนั้นไม่ได้เด่นดีกว่ากันเท่าไหร่ครับพบกัน 2 นัดล่าสุดเจ้าบ้านเป็นฝ่ายชนะไป 1 นัดและเสมอ 1 นัดครับ 5 นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านเป็นการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับ ส่วนทีมเยือนแพ้ไป 4 นัดเสมอไป 1 นัดครับ ดูเป็นทางเจ้าบ้านจะเหนือกว่าครับนัดนี้ขอเชียร์เจ้าบ้านครับวาสโกดากาม่าสกอร์ที่คาดเจ้าบ้านชนะ 1-0 ครับหากใครสนใจบอลสดหรือรับทีเด็ดได้ก่อนใคร ติดต่อเข้าร่วมกลุ่ม VIP ติดสนามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ